ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายสำหรับคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 8.2 นะครับใน หน้า 136 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 นะครับ เรื่องปริมาตร และความจุของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แบบฝึกหัด 8.2 หน้า 136 คำถามนะครับรูปใดเป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติและรูปใดเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติ 3 มิติกับ 2 มิติต่างกันยังไงครับ 2 มิติก็คือมี 2 มิติ 2 มิติในที่นี้ก็คือมีมิติความกว้างและความยาว 3 มิติในที่นี้ก็คือมีทั้งความกว้าง มิติด้านความยาวและ ความสูง นะครับเพราะนั้น ดูไปทีละรูปนะครับข้อที่ 1เป็นรูป เรขาคณิต 2 มิติคือมีเฉพาะ ด้านกว้างด้านยาว นะครับไม่มีความสูงเพราะฉะนั้น ข้อที่ 1 เป็น 2 มิติ นะครับข้อที่2นะครับมีกว้าง มียาว แล้วก็มีสูง นะครับเพราะนั้นเป็น รูป เรขาคณิต 3 มิติ ข้อ3นะครับอันนี้ก็มีกว้างมียาวมีสูงเพราะนั้นก็เป็น รูป เรขาคณิต 3 มิติ ข้อที่ 4มีเฉพาะกว้างกับยาวนะครับเป็นแบนๆพูดง่ายๆ เป็นราบ เรียกว่ารูปเรขาคณิต 2 มิติ ข้อที่ 5นะครับ มีความกว้างมีความยาวมีความสูง ก็เป็นรูป เรขาคณิต 3 มิติ ข้อที่ 6นะครับมีกว้างมียาวมีสูง ก็เป็นรูป เรขาคณิต 3 มิติเช่นเดียวกัน ข้อที่ 7นะครับ ไม่มีความสูงนะครับเป็นรูป เรขาคณิต 2 มิติ ข้อที่ 8 เป็นรูป เรขาคณิต 3 มิติ ข้อที่ 9 เป็นรูป เรขาคณิต 3 มิติ และข้อ 10 สุดท้ายเป็นรูป เรขาคณิต 2 มิติ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปที่จะมาเฉลยในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ